ฮัลโหล สวัสดีค่ะ น้องๆ กลับมาพบกับพี่ชินนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น อี พี ที่ แปด นะคะ เกี่ยวกับข้อสอบ GED ในวิชา Science นั่นเองค่ะ เรามาดูข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เขาบอกว่า ผู้คนเนี่ยมีการสวมถุงมือนะคะ ที่ทำจากขนสัตว์นะคะ ในฤดูหนาว เป็นเพราะว่าถุงมือนั้นจุดๆๆนะคะ ก็คือแบบให้เราเติมต่อเข้าไปว่าถุงมือมันยังไงเออทำไมเขาถึงต้องสวมถุงมือกัน ข้อ A นะคะ บอกว่า uh, generate heat ก็คือ generate คือการสร้างนะคะ เป็นการสร้าง ถุงมือเนี่ยสร้างพลังงานความร้อนโดยการแผ่รังสี radiation คือการแผ่รังสี การถ่ายโอนความร้อนนะคะ มันจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สาม แบบเนาะ การนำความร้อน การพาความร้อน แล้วก็การแผ่รังสีความร้อน เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงนะคะ การถ่ายโอนความร้อน การถ่ายโอนความร้อนก็คือการที่ความร้อนเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปเนาะ มีอยู่ทั้งหมด สาม แบบ อันแรกเลยคือการนำความร้อน การนำความร้อนนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ conduction เป็นการถ่ายโอนความร้อนที่ต้องอาศัยตัวกลาง แต่ว่าตัวกลางไม่ต้องเคลื่อนที่ ก็จะเป็นตัวอย่างพวกโลหะต่างๆค่ะ อย่างเช่นถ้าเราถือแท่งเหล็กอันนึง แล้วเราลนไฟปลายด้านหนึ่งใช่ไหมคะ สักพักหนึ่งเราจะรู้สึกร้อนที่มือเรา เพราะว่าความร้อนมีการถ่ายโอนจากปลายด้านหนึ่งมาสู่มือเราผ่านทางแท่งเหล็ก โดยที่แท่งเหล็กนี้ไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนนะคะ แล้วก็อันที่สองนะ เป็นการพาความร้อน การพาความร้อนภาษาอังกฤษก็คือ convection การพาความร้อนก็ต้องอาศัยตัวกลางด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าตัวกลางต้องเคลื่อนที่ไปด้วย เพราะฉะนั้น conduction กับ convection เหมือนกันตรงที่ต้องอาศัยตัวกลาง แต่สิ่งที่ต่างกันคือ conduction หรือการนำความร้อน ตัวกลางไม่ต้องเคลื่อนที่ แต่ถ้าเป็นการพาความร้อนหรือว่า convection นะคะ ตัวกลางต้องเคลื่อนที่ไปด้วยค่ะ อย่างเช่นเราต้มน้ำ อ่า น้ำมันเดือดทั้งหม้อใช่ไหมคะ น้ำร้อนทั้งหม้อเลย เพราะว่าโมเลกุลของน้ำมันเกิดการเคลื่อนที่พาความร้อนไป แล้วก็การถ่ายโอนความร้อนอย่างสุดท้ายนะคะ คือการแผ่รังสี แผ่รังสีความร้อน โดยการแผ่รังสีความร้อนภาษาอังกฤษก็คือ radiation ค่ะ อันนี้ต่างจากคนอื่นเลยก็คือเป็นการถ่ายโอนความร้อนโดยที่ไม่ต้องอาศัยตัวกลางนะคะ อย่างเช่น ความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยมาที่โลกของเราได้ทั้งๆที่นอกโลกเราเป็นสุญญากาศ ก็เพราะว่ามีการถ่ายโอนความร้อนโดยการแผ่รังสีความร้อนนั่นเอง ดังนั้นแล้วนะคะ ข้อ A ที่บอกว่าถุงมืออ่ะมันสร้างพลังงานความร้อนโดยการแผ่รังสีอันนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ข้อ B นะคะบอกว่าเพิ่มถุงมือเนี่ยเพิ่มอุณหภูมิของอากาศเย็นผ่านการผ่าความร้อนอันนี้ก็ไม่จริงนะคะถุงมือไม่ได้ไปเพิ่มอุณหภูมินะ แล้วก็ข้อ C บอกว่าถุงมือนะไปลดอ่าเป็นลดอะไรเอ่ยลดการสูญเสียนะคะ ลดการสูญเสียความร้อนของร่างกายที่จะไปสู่สิ่งแวดล้อม อันนี้ถูกต้องนะคะ ถุงมือจะช่วยในการรักษาความร้อนที่ร่างกายเราอะค่ะ ผลิตออกมาใช่ไหมอ่าแล้วก็ให้มันอยู่รอบตัวเราไว้อ่าไม่ให้มันผ่านออกไปข้างนอกนั่นเองนะ เดี๋ยวเรามาดูข้อ D D บอกว่าเป็นการเพิ่มปริมาณความร้อนที่ร่างกายเนี่ยสร้างขึ้นผ่านการผ่านการนำนะคะ ผ่านการนำความร้อนนั่นเองอืมอันนี้ไม่นะคะอ่าไม่จริงนะร่างไม่ถุงมือไม่ได้ช่วยในการที่ทำให้เราร่างกายเราผลิตความร้อนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ข้อ E ค่ะ สุดท้ายบอกว่าถุงมือเนี่ยช่วยในการ transfer คือการเปลี่ยนนะอ่าเป็นอ่า transform นะคะ transform ความเย็นลมเย็นนะคะอ่าเปลี่ยนลมเย็นให้กลายเป็นพลังงานความร้อน โอ้โห ถ้างั้นคนคงจะซื้อถุงมือมาไว้ในบ้านแล้วนะ ถ้าประเทศหนาวๆนะ อันนี้ไม่จริงนะคะ ถุงมือไม่ได้แบบมีหน้าที่ในการเปลี่ยนพลังงานอะไรได้ขนาดนั้นนะ มันก็แค่ช่วยในการกักเก็บความร้อนเท่านั้นเองค่ะ ไม่ให้มันสูญเสียไปกับสิ่งแวดล้อม ดังนั้นข้อนี้นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็เลยเป็นข้อ C นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คคำตอบกันจึง correct นะคะ ถูกต้อง ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้ายังไงก็ฝากน้องๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เดี๋ยวดิ้งจะทำข้อสอบของ GED นะคะ วิชา Science เนี่ย มาให้น้องๆเนี่ยได้ลองดูไปพร้อมๆกันว่าเราสามารถจะทำได้หรือเปล่าค่ะ